อย่างเมื่อวานที่ทางพรรคก้าวไกลบอกว่าไม่ร่วมรัฐบาลกับสองพรรคใช่ไหมฮะเราเองเนี่ยพูดตั้งแต่ต้นนะฮะรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเรายืนยันตั้งแต่เลือกตั้งอยู่แล้วนะครับว่าเราก็ไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลเนี่ยผมกังวลในส่วนของระยะเวลา สิบ เดือนนะครับผมเห็นแกนนำบางพรรคออกมาบอกแล้วว่าประชาชนเรียกร้องให้รอ สิบ เดือนได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เลือกตั้งเสร็จท่านก็บอกให้รีบตั้งรัฐบาลพอ มันตั้งไม่ได้ท่านก็บอกว่ารอดีกว่าผมคิดว่าตรงนี้มัน มันไม่ใช่ทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริงนะครับคือมันเป็นการทำเพื่อตัวเอง ครับ
วินิจฉัยเรื่องการโหวตนายกอาจจะต้องชะลอไปก่อน
ตรงนี้ก็ผมคิดเราคงไม่ไปก้าวล่วงนะครับแต่ว่า มันก็ต้องดูกลไกของศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าท่านพิจารณารับหรือไม่นะครับซึ่งถ้าท่าน ถ้าท่านรับเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการพิจารณาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าท่านไม่รับเนี่ยเรื่องก็จบถูกไหมครับตรงนี้ต้องต้องรอดูแล้วก็ เราไม่ควรไปก้าวล่วงกระบวนการตรงนั้นนะครับครับ
มีการตั้งข้อสังเกตไหมคะทำไมมันถึงเพิ่งเพิ่งจะมีการตื่นตัวกันเรื่อง นี้ตอนนี้
จริงๆผมเห็นก็มีการยื่นไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับมีนักวิชาการอิสระก็ก็ยื่นไปแล้วนะครับซึ่ง ตรงนี้ผมคิดว่ามันก็ ความเห็นก็แบ่งออกเป็นหลายฝ่ายนะครับเช่น ท่านอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านจรัญก็บอกว่ามันยื่นไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอผู้ตรวจการบอกว่ายื่นได้ก็ก็ต้องไปดูนะฮะ ไฮไลท์สำคัญมันอยู่ที่อยู่ที่ว่าท่านรับหรือไม่รับนะครับเพราะถ้าท่านรับเนี่ย ผมเข้าใจว่ากระบวนการมันก็ หลังจากนั้นก็ต้องมีกระบวนการต่อนะครับ แต่ว่าถ้าไม่รับเนี่ย ความหมายของรับหมายถึงว่าองค์คณะต้อง ประชุมพิจารณาถูกไหมครับไม่ใช่ว่ารับทางธุรการ นะครับ
ส่วนของพรรคที่จะมีการประชุมอะค่ะในวันพรุ่งนี้ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเหตุผลหนึ่งในการพิจารณา
คงคงผมเข้าใจว่าพรรคก็คงคุยกันหลายเรื่องนะครับแล้วก็ หัวหน้าพรรคกับท่านเลขาธิการพรรคก็คงจะนำเรื่องการ หารือเบื้องต้นกับ กับพรรคการเมืองที่เป็นอันดับที่จะจัดตั้งรัฐบาล มาคุยในที่ประชุมด้วยนะครับว่าเรามีทิศทางอย่างไรแต่ว่าพรรคก็ยืนยันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อย่างเมื่อวานที่ทางพรรคก้าวไกลบอกว่าไม่ร่วมรัฐบาลกับ สองพรรคใช่ไหมฮะจริงๆตรงนี้ผมผมว่าเราเองเนี่ยพูดตั้งแต่ต้นนะฮะ รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเรายืนยันตั้งแต่เลือกตั้งอยู่แล้วนะครับว่าเราก็ไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลเนื่องจากว่าท่านมีนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองตรงนี้เราชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมกังวลในส่วนของ ระยะเวลา สิบ เดือนนะครับ คือวันนี้ผมเห็นแกนนำบางพรรคออกมาบอกแล้วว่า ประชาชนเรียกร้อง ให้รอ สิบ เดือนได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เลือกตั้งเสร็จท่านก็บอกให้รีบตั้งรัฐบาล พอ มันตั้งไม่ได้ท่านก็บอกว่า รอดีกว่า สิบ เดือนอะไรเงี้ย ผมคิดว่าตรงนี้มัน มันไม่ใช่ทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริงนะครับ คือมันเป็นการทำเพื่อตัวเองถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าประเทศ รอไม่ไหวแล้วครับ คือ สิบ เดือนเนี่ย ถ้าเราเห็นเนี่ยภาคเอกชนนักธุรกิจหรือประชาชนเนี่ยเขารอรัฐบาลใหม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า กลไกการตั้งรัฐบาลเนี่ย อันดับหนึ่งไม่ได้อันดับสองก็ต้องจัด อันดับสองไม่ได้ก็อันดับสามก็จัด ซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ย เศรษฐกิจก็กำลังดีขึ้นนะครับ แล้วก็ประเทศไทยนักท่องเที่ยวกำลังมาเดินทางมาเยอะแยะมากมายนะครับ มันมีสิ่งที่รัฐบาลชุดใหม่เนี่ย จะต้องทำต่อจากรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยหลายเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการรอสิบเดือนเนี่ยมัน มันไม่ควรนะครับ ขอให้เห็นแก่ประชาชนแล้วกันนะครับ แล้วก็ท่านก็ตั้งรัฐบาลได้ได้ ผมเอาใจช่วยอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะครับ
ตรงนี้ท่านพลเอกประยุทธ์ได้ปรารภอะไรไหมคะเกี่ยวกับกรณีการโยนหินถามทางเรื่องสิบเดือนเรื่องระยะเวลาเพราะมันอาจจะเกี่ยวพันกับตัวท่านด้วย
ผมท่านท่านไม่ได้คุยกับผมเรื่องนี้นะครับ แต่ผมเข้าใจว่าท่านเป็นห่วงนะฮะ คือสิ่งสองอย่างที่ ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงตลอดก็คือเรื่อง ความขัดแย้งทางการเมืองนะครับนำไปสู่ความขัดแย้งของคนในประเทศ อันนี้ท่านเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า ท่านไม่อยากให้หวนย้อนไปสู่จุดนั้นอีกนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจว่าเรื่อง เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลท่านก็เป็นห่วงนะครับ ท่านก็คงอยากให้ เรามีรัฐบาลใหม่โดยเร็ววันนะครับ เพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อประเทศต่อไปนะครับ แล้วก็เดินหน้าในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้วางรากฐานไว้ให้กับประเทศนะครับครับ